โรงเรียนลูกผู้ชายที่สอนให้ผู้ชายมีร่างกายแข็งแกร่งและแข็งแรงที่สุด ครับแม่ครับผมไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่ ไปให้มันจริงๆ ห้ามทะเลทลายนะ <laughs> เฮ้ยหิวข้าวจังเลยไปกินข้าวก่อนดีกว่า เฮ้ยนี่ไอ้ยักษ์ปะวะเนี้ยหน้าตาคุ้นๆว่าใช้ไอ้ยักษ์หรือเปล่าวะนั่นใช้ไอ้ปอนหรือเปล่าวะหน้าตามันคุ้นๆเหมือนกันเว้ยเฮ้ยไอ้ปอนก็มาโรงเรียนนี้เหมือนกันเหรอวะเฮ้ยเอาเฮ้ยเพื่อนสบายดีหรือเปล่าวะแกมาโรงเรียนนี้เลยเฮ้ยเพื่อนแต่พอแกชื่อประสิทธิ์หรือเปล่าวะฮะปอนแกยังดูแลศาลเจ้าพ่อเสืออยู่เปล่าวะฮะที่บ้านแก ที่ดูแลไว้อะฮะก็ดูแลอยู่นั่นแหละเพราะว่าไม่มีคนดูแลไงข้าก็ต้องกวาดเช็ดถูผู้เป็นประจำอะศาลเจ้าพ่อเสือหลังวัดปลาดุกอะ นี่ข้าก็ให้เองไก่ทอดห้าดาว ยิ่งกว่าไก่ทอดหาดใหญ่นะอร่อย <laughs> ดูดิไอ้ป่องไอ้ป่อง <laughs> มันมาสองคนมันกินไก่อันเดียวกันเว้ย <laughs> เมื่อเราเรามาสองคนแล้วก็กินน้ำอันเดียวกัน <laughs> พบพิกัดเป้าหมายนักเรียนไม่เข้าห้องในเวลาแปดโมงแต่ว่านักเรียนไม่เข้าห้องอาจารย์ไก่ฝ่ายปกครองสุดโหดแห่งโรงเรียน ลูกผู้ชายจะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยเหมือนไก่เรื่องออกตอกเลยเนี่ยเฮ้ยอยู่สี่คนมาทำอะไรที่นี้ทำไมไม่เข้าเรียนฮะยูก็อยู่สี่คนต้องโดนทำโทษเพราะว่าไม่เข้าห้องเรียนเฮ้ยอาจารย์ยังไม่ถึงแปดโมงเลยเฮ้ยบอกเธอสี่คนต้องไปขัดห้องน้ำตรงนู้น ไป go to the ห้องน้ำเฮ้ยในขณะที่ปอนยักษ์และปองแปงกำลังขัดห้องน้ำอยู่นั้นก็มีบางอย่างเกิดขึ้นยักษ์ ไอ้ปอนไอ้ปองมันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยในขณะเดียวกัน อาจารย์ไก่ก็ได้ยินเสียงนักเรียนร้องก็เลยพุ่งมุ่งหน้าไปที่ห้องสุขาวดีในทันทีใกล้ครับอาจารย์ใกล้ครับอาจารย์ตัวมันเฮ้ยผมยาวห่าง
ครับใช่ครับข้างในมีตัวอะไรไม่รู้ครับ น่ากลัว โคตรกลัว
ออกมาแล้วสินะไอ้ตัวนั้นนะ <laughs> ข้าจะเอาไอ้นี้เลยทำผัว <laughs> ผีแม่ม่ายแดง อาจารย์ไก่อาจารย์ไก่ช่วยไอ้ป่องด้วยอาจารย์ไก่อาจารย์ไก่ได้ใช้วิชาเชื่อมจิตกระโดดพุ่งเข้าไป ช่วยไอ้ป๋องจากเนื้อมือของผี แม่ม่ายแดงได้ทันทีเฮ้ยนี่แกจะมาช่วยลูกศิษย์ของแกได้ยังไงลูกศิษย์ของแกต้องเป็นผัวฉันเข้าใจไหมหือจะยอมให้แกทำอย่างนั้นได้แล้วฮะครั้งที่หนึ่งผ่านไปครั้งที่สองก็ไม่ได้แล้วโว้ยในขณะที่อาจารย์ไก่กำลัง ทำการเชื่อมจิตอยู่นั้น ผีแม่ม่ายแดงก็ได้กระโดดเข้ามา ตันอกอาจารย์ไก่ทันทีอาจารย์ไก่อาจารย์ไก่เฮ้ยมันมาแล้วอาจารย์ไก่เอา ไอ้ป่องไอ้แป้งไอ้ยักษ์อาจารย์ไก่จมบาทาไปแล้วว่าทำไงดีวะเฮ้ยเข้ามาอย่าเข้ามาเข้ามากูจับอย่าอย่าเข้ามานะเว้ยเข้ามากูจับนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปอนไอ้ยักษ์ไอ้ป่องไอ้แป้งมุมนี้มันค้าว่ามันแจ่มดีวะเฮ้ยสีชมพูแบดเล็ดเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไหนวะไหนวะขามองมั้งเออเฮ้ยจริงๆด้วยวะ ไอ้ยักษ์มองดีนะโอ้ยแต่ว่าพี่อย่างแกทำอะไรพวกข้าไม่ได้หรอกเพราะว่าพวกข้ามียันเจ้าพ่อเสื้ออยู่ฮ่าฮ่าขณะที่ปอนยักษ์และปองแปงอยู่ข้างในอาณาเขตแห่งยัน ผีแม่ม่ายแดงก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกเขาได้ โอ้โหแต่มันนอกโหนนจริงๆเว้ยโอ้ยสีชมพูนะนะ <laughs> ขายได้หรือเปล่านะ กี่บาทนะข้าขอซื้อต่อได้เปล่านี่อาจารย์ใหญ่มาตอนไหนเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้เอาอย่างนี้ ผีแม่ม่ายแดงเรามาเจรจากันได้ผัวใช่ไหม เดี๋ยวข้า จะเสกไปให้ผัว ใช่ใช่ข้าอยากได้ผัวเสกมาเลย เยอะๆเลยนะ เอาผัวเยอะๆเลยนะฮะ โอ้ยมันนอกโหนนจริงๆเลยโอ้ยใหญ่อาจารย์ใหญ่เบาๆเบาๆอาจารย์ใหญ่ โอมนะละรวยเจ้าพ่อเสื้อโอมนะละรวยเจ้าพ่อเสื้อโอมนะละรวยเจ้าพ่อเสื้อจงบังเกิดเป็นหุ่นพยนต์เพื่อให้เป็นผัวของอีผีแม่ม่ายแดงเดี๋ยวนี้เถินเฮ้ยโอมเพียง นี่แกข้าก็เสกผัวให้แกแล้ว ต่อไปนี้แกก็มีผัวแล้วแกก็ออกไปจากโรงเรียนนี้ซะไป ในที่สุดผีแม่ม่ายแดงก็ได้ผัวสมใจ และโรงเรียนลูกผู้ชาย ก็อยู่อย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณที่รับชมครับ